ผ้าแดงปลิวมาชัดหนุ่มสมหวังขนแห้วหนึ่งตันแก้บนหลวงพ่อสมหวัง สวัสดีค่ะวันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะหนุ่มใหญ่นะคะหายจากโรคร้ายนะคะหลังมาขอพรหลวงพ่อสมหวังนะคะเลยขนแห้วหนึ่งตันมาแก้บนนะคะ ไปกันเลยค่ะไปกันที่วัดหลวงพ่อสมหวังนะคะหรือวัดกลางบางพระนะคะอยู่ที่ตำบลบางพระอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะคะ ผู้ที่มาแก้บนในครั้งนี้คือนายอธิพงษ์ศักดิ์ดีนะคะอายุสี่สิบปีนะคะได้นำพืชมงคลสมหวังนะคะหรือแห้วนะคะต้มสุกหนึ่งตันหรือประมาณ หนึ่งพัน กิโลบายสีปากชาม จำนวนสิบเก้าคู่ ประทัดจำนวน หนึ่งหมื่น นัดมาแก้บนถวายหลวงพ่อสมหวังนะคะ โดยจัดวางเรียงรายใส่ถาดไว้เต็มหน้าบริเวณลานหลวงพ่อสมหวังเลยนะคะซึ่งเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ขนาดใหญ่นะคะ ท่ามกลางสายตาของประชาชนที่เดินทางมากราบไหว้ขอพรหลวงพ่อสมหวังนะคะโดยมีพระครูสนีสุตากรเจ้าอาวาส และก็พราหมณ์หลวงประกอบพิธีให้นะคะ โดยคุณอธิพงศ์เปิดเผยว่าเขาประกอบอาชีพเกี่ยวกับเกษตรนะคะก่อนหน้านี้มีความทุกข์ใจอย่างมากเนื่องจากเป็นโรคร้ายเกี่ยวกับระบบปัสสาวะอักเสบขั้นรุนแรงมานานกว่าสิบปีนะคะเข้ารักษาที่โรงพยาบาลหลายแห่งก็ไม่หายนะคะโดยแพทย์ลงความเห็นว่าต้องผ่าตัดและอาจจะต้องหิ้วถุงปัสสาวะไปตลอดนะคะทำให้เขาตกใจมากเกิดความเครียดนะคะกลัวจะเป็นผู้ป่วยติดเตียงแต่เมื่อต้นเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมานะคะเขาได้มากราบไหว้หลวงพ่อสมหวังและก็อธิษฐานขอพรกับองค์หลวงพ่อสมหวังนะคะโดยอธิษฐานขอให้หายจากโรคนี้นะคะแล้วจะนำ พืช มงคลคือสมหวังนี่นะคะหรือแห้วนี่นะคะจำนวนหนึ่งตันมาทำการแก้บนอย่างยิ่งใหญ่นะคะ จนกระทั่งสามเดือนที่ผ่านมานะคะแพทย์ที่ทำการรักษาได้นัดตรวจเพื่อดูอาการนะคะซึ่งแพทย์ตรวจแล้ว แล้วก็แปลกใจนะคะเพราะว่าเอ็กซเรย์ถึงสองครั้งก็ไม่พบนิ่วที่ติดค้างอยู่กับ ปัสสาวะนะคะและได้แจ้งผลออกมาว่าหายขาดเนื่องจากตรวจสอบแล้วไม่พบนะคะ และก็เขาบอกว่าเท่าที่เขาสังเกตหลังจากมาอธิษฐานขอพรหลวงพ่อสมหวังแล้วอาการบาดเจ็บก็ลดน้อยลงเรื่อยๆเมื่อแพทย์แจ้งหายแล้วเขาก็ดีใจนะคะแล้วก็บอกภรรยาว่าเชื่อว่าหลวงพ่อสมหวังนั้น ให้พรตามที่ขอและได้บอกภรรยาว่าจะนำแห้วสมหวังมาแก้บนตามที่สัญญาไว้นะคะ อย่างไรก็ดีนะคะ หลังจากเสร็จพิธีการแก้บนแล้วนะคะ ก่อนที่จะ นำประทัดไปจุดนั้นนะคะ คุณอธิพงษ์นี่เขาได้อธิษฐาน ขอ หลวงพ่อสมหวังอีกครั้งนะคะ บอกว่าขอโชคขอลาภไปด้วยนะคะ พร้อมกับบนไว้ว่าหากได้โชคลาภอีกจะนำแห้วหรือสมหวังนี่ ที่หลวงพ่อสมหวังโปรดปรานและชอบนี่มามาถวายอีกห้าตันนะคะ จากนั้นก็ไปจุดประทัดเพื่อเอาเลขหางประทัดไปเสี่ยงโชคนะคะ เลขหางประทัดที่ปลิวตกลงมานั่นก็คือเลขนี้เลยนะคะ เจ็ดสองกับเก้าสี่แปดนะคะ เจ็ดสองกับเก้าสี่แปดนะคะ ดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ นี่เลยนะคะ คุณ อธิพงษ์นี่เขาโชว์ให้ดูแบบชัดๆต่อหน้าหลวงพ่อสมหวังเลยนะคะ ก่อนที่เขาจะเดินไปหาซื้อลอตเตอรี่เสี่ยงโชคนะคะ นี่เลยนะคะ ก็ดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ถ้าท่านอยากไปขอโชคขอลาภ ก็ไปได้นะคะ ที่วัดหลวงพ่อสมหวังนะคะ อยู่ที่ ตำบลบางพระ อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐมนะคะ สวัสดีค่ะ